สวัสดีครับ มีบางคนถามมาว่า Fermata Auto เนี่ยนะฮะเปิดเข้าไปแล้วนะฮะ เปิดเข้าไปแล้วนะครับ จะไม่มีปุ่ม YouTube ด้านล่างนี่ใช่ไหมครับ ท่านต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปตั้งค่า วิธีการตั้งค่าก็คือเข้าไปที่นี่เลยครับ ตรง 3 ขีดนี่นะฮะ ก็ไปที่ setting นะครับ เมื่อเข้าไปที่ setting แล้วนะครับ เราก็ไปที่ การเพิ่มปุ่ม วิดีโอนะครับ เพิ่มปุ่ม YouTube เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทีนี้เราจะตั้งค่าตามนี้ก่อน กดเข้าไปแล้วครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะฮะ เครื่องหมายถูกตั้งแต่ นี่เลยนะครับ full screen mode ต่างเรื่อยมานะครับ แล้วก็ show page up นะครับ ปุ่มดาวนะครับ ขึ้นลงนะครับ อันนี้เลยครับ navigation bar ขนาดนะครับ อันนี้ขนาดให้ใหญ่ให้เล็กนะครับ แล้วก็ toolbar size นี่ขนาดนะ แล้วแต่ท่านจะเลือกขนาดไหนนะครับ ปุ่ม control ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ ปุ่ม text ไอคอนขนาดนะครับ โชว์ไอคอนแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ นี่ภาษานะครับ ภาษาเราก็ดูว่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ ภาษาไทยก็คงไม่มีนะครับ ทีนี้เราตั้งค่าตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็ ออกมาอันที่2นะครับ playback นะครับ setting ก็ติ๊กเครื่องหมายไปเลยครับ นะฮะติ๊กเครื่องหมายไปเลย แล้วก็ ออกมานะครับ มาดู playback control นะครับ อันนี้ก็ เวลานะครับ เวลา นะครับ ก็ออกไป แล้วแต่ขนาดนะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กเครื่องหมายนะฮะ stop on play pause long click นะครับ video control ก็ประมาณนี้นะครับ show on start show on touch show on seek นะครับ ก็ออกไปนะฮะออกไป แล้วก็ ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไป Media Engine นะครับ ตั้งค่าไปครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ อันนี้ก็เป็น Media ให้หมดนะครับ เป็น Media Player นะครับ อันนี้ก็เป็น แล้วแต่นะฮะจะเป็น VLC ก็ได้นะครับ จะเป็น Media Player ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ default ไปนะครับ ก็ออกมา ต่อไปครับ voice control นะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปหมดแล้วครับ voice control ให้เป็น enable นะครับ floating button นี่ก็ปุ่มลอยๆขึ้นมานะครับ ต่อไปครับก็ออกไป อันนี้สำคัญนะครับ ก็เป็น advanced อันนี้นะฮะเป็นการตั้งค่าปุ่ม YouTube นะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปเลยนะครับจะมีคำว่า YouTube นะฮะYouTube ท่านก็คลิก คลิกเข้าไปมันจะเป็น enable นะฮะ ต้องเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกให้หมดเลยนะครับ ปึ๊กปึ๊กนะ YouTube โอเคนะครับ ก็ออกไปนะครับ เสร็จแล้วมาเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ เว็บเบราว์เซอร์นี้ก็คือเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ จะเป็นลูกโลกนะครับ เว็บเบราว์เซอร์นะครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ออกมา ต่อไปนะครับเป็นทีวีนะฮะทีวีทีวีใช้ได้ไหมก็ enable ไปนะครับ ก็ออกมาเห็นไหมปุ่มมันจะขึ้นมาแล้ว เห็นไหมปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม YouTube จะขึ้นมาแล้ว ออกไปก่อนครับเราก็สามารถเปิด YouTube ได้เลยนะครับนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าท่านจะออกนะครับ ท่านก็มาที่เมนูกดตรงนี้นะครับปุ๊บมาที่เมนูแล้วก็ exit นี่ออกนะครับ ก็ออกไปนะครับ อันนี้เมื่อกี้ไม่มีปุ่ม YouTube ขึ้นนะครับนะครับ ไม่มีปุ่ม YouTube ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับเราต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปตั้งค่าข้างใน เข้าไปตั้งค่ายังไงก็ตามนี้เลยนะครับไปที่เมนู แล้วก็ไปที่ setting เห็นไหมมันจะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ ปุ่ม YouTube จะอยู่ตรง Advanced นี้นะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับ YouTube เราก็ต้องติ๊กเครื่องหมายให้หมดเลยนะครับ เห็นไหมติ๊กเครื่องหมายให้หมดเลย อันนี้ไม่ชัดนะครับ อันนี้ไม่ชัด ตัวหนังสือไม่ชัดนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราติ๊กออกนะครับ ติ๊กออก ปุ่ม YouTube ตรงนี้หายไปนะครับ เห็นไหมฮะอาจจะให้ปุ่มเบราว์เซอร์หายไปก็ได้ครับดูที่ปุ่มเบราว์เซอร์ติ๊กออกปุ๊บหายไปนะครับ เห็นไหมหายไปทีนี้ออกไปแล้วปุ่มทีวีล่ะเราติ๊กออกได้ครับปุ๊บหายไปเห็นไหมฮะหายไป ถ้าเราจะเพิ่มมาละครับ เพิ่มปุ่มทีวีก็ enable ไปปุ่มทีวีเพิ่มขึ้นเลยนะครับปุ่ม YouTube ติ๊กไปนะครับ ติ๊กมาเลยครับปุ่ม YouTube ขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปครับเป็นปุ่มเว็บเบราว์เซอร์เป็นลูกโลกนะครับแล้วก็ติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไปเลยครับ ลูกโลกจะขึ้นมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มามันจะอยู่ในนี้เพราะลูกโลกจะขึ้นมานะครับ เราจะออกจากเว็บนี้นะครับ เราก็มา exit ตรงนี้นะครับ ตรงเมนูก็ออกไปเลยครับ ครับท่านติดตั้ง Fermata Auto เมื่อปุ่ม YouTube ขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏแบบนี้นะที่ท่านกดไปจะดูปุ่มข้างล่างที่เราตั้งค่าไว้นะครับเนี่ยจะมีปุ่ม YouTube อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วปุ่มรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ตรงเมนูนะครับ แล้วก็ออกไปได้นะครับ แล้วกดเข้ามานะครับกดตรงนี้นะครับ อยากดู YouTube จากปุ่มที่เราตั้งค่าไว้ก็กดตรงนี้นะครับเราดู YouTube สมมติดู YouTube ตอนนี้ก็กำลังเล่น YouTube อยู่นะครับ เห็นไหมกำลังเล่น YouTube อยู่ที่เราต้องการออกเราก็กดตรงนี้นะครับ ก็ดูรายชื่อตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกดนะฮะตรงปุ่มเมนู แล้วก็ exit ได้นะครับนะง่ายๆเลยนะครับเล่นเรากดนะครับ จะมีปุ่มเล่นปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มหยุดนะครับ อย่างนี้นะครับผมก็ดูปุ่มด้านล่างนะครับเบราว์เซอร์นี่เป็นปุ่มเบราว์เซอร์นะครับ เราก็สามารถค้นหาเป็น Google ได้นะครับเราก็สามารถที่จะออกไปได้นะครับ กดรูปสามเหลี่ยมเมนู แล้วก็ exit นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากว่ามีประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจเจมาแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ